สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิวพร รัตนแสง มาจากโรงเรียนบัณฑิตศึกษา อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ดิฉันจะมาท่องบทอาขยานบทเรื่องรักเมืองไทย ประพันธ์โดย นภาลัย สุวรรณธาดา คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยตาไตรรงค์ เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้ เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล วิชาหนาเจ้า บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จากปฐมกกา ฉบับหอสมุดแห่งชาติ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชานะเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเง่าว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเหง้าเพราะงู บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล ขอบพระคุณค่ะ